กำลังจะขับรถไปดูภูเขาไฟ ระเบิดที่ไอซ์แลนด์นะคะ คาดหวังว่าจะระเบิด ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ก็ไม่ได้ระเบิดนะคะ เพิ่งจะมาระเบิดประมาณ2 ทุ่มนะคะ2 ทุ่ม กลางคืนของประเทศไอซ์แลนด์นะคะ เราก็ขับรถไปดูกันอยู่ไม่ห่างจากบ้านเท่าไหร่นะคะ ประมาณขับไปสัก 30 นาทีนะคะ ไปดู ภูเขาไฟ ได้ระเบิดแล้วค่ะทุกคน เราก็ได้ไปถ่ายมาให้ดูนะคะ ให้เพื่อนๆ ที่ดูเหตุการณ์ที่ประเทศไอซ์แลนด์ก็คาดหวังไม่ถึงนะคะ ว่าจะมีภูเขาไฟระเบิดขึ้นมาอีกนะคะ แต่ ทางไอซ์แลนด์เขาก็ได้ บอกล่วงหน้าแล้วนะคะว่าภูเขาไฟจะระเบิดมาอีก แต่ไม่รู้ตอนไหน แต่เขาบอกว่าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว นี้ เราก็เลยได้มาดู ภูเขาไฟจริงเลยนะคะเนี่ย สดๆร้อนๆเลยจ้า ไปถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เราถ่ายไกลมาขับรถไปไม่เห็นแต่ เพลิง เห็นแต่ควันนะคะ ที่ลาวาที่ถ้ากล้องเขาจับได้สวยก็มันไหลเร็วมากนะคะ ไหลไป ไม่รู้ไหลไปถึงตอนไหนแล้วตอนนี้ ลาวา สีแดงโล่เลยนะคะ ตอนนี้เราถ่ายได้แต่ ภาพ มันอยู่ไกลนะคะ ภาพ ไฟเพลิงไฟและควันนะคะ ภูเขาไฟจากประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ เราได้ทำภาพถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าที่ไอซ์แลนด์มีภูเขาไฟระเบิดอีกแล้วค่ะทุกคน ห่างจากบ้านเราไป ไม่ไกลประมาณ ขับรถก็ประมาณ 30 วินาที ครึ่งชั่วโมงนะ ก็ไม่ถึง เกิดการ คาดคันเลยที่ประเทศไอซ์แลนด์ก็มีภูเขาไฟนะคะ ภูเขาไฟระเบิดแล้วค่ะทุกคน มารับชมได้เลยนะคะ แต่ดูไปก็น่ากลัว แต่ดูอีกทีแล้วก็มีความสวยงามนะคะ สีแดงโล่เลยนะควันขึ้น มี เพื่อนๆและก็หลายคนเลยนะคะตื่นเต้นอยากจะไปดูภูเขาไฟเขาก็ไปขับรถ จอดตามทางเต็มเลยนะคะจอดถ่ายรูป เขาก็ไม่ให้ถ่าย กลัวอันตรายมันไหลเพราะลาวามันไหลมาเร็วมากเลยจ้า เราถ่ายได้แค่นี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ น่ากลัวไหมคะพี่เพื่อนพี่ๆน้องๆดู ไปก็สวยงามนะคะ สวยงามเห็นแต่ควัน เห็นแต่ควันมัน